มีแนวคิดเรื่องที่จะทำให้ เราก้าวไปอีก ขั้นหนึ่งนะครับหรือว่าก้าวไปอีกหนึ่ง level up level เราขึ้นมาเนี่ยนะครับมันมีหลายแนวคิดนะแล้วแล้วผมว่าก็แล้วแต่ท่านเลยว่าแนวคิดไหน มันเหมาะกับท่านนะครับเราเคยพูดไปแล้วเรื่องของ เก้าสิบห้า ห้านะครับก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าไม่ใช้ เก้าสิบห้า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็มีหลักการที่ ผมมักจะใช้อันนี้อันนี้ผมใช้หมดนะครับมันแล้วแต่วันคิดถึงเรื่องอะไรได้ผมก็ผมก็ใช้ลักษณะแบบนั้นนะครับอีกแบบนึงก็คือ Turn Pro นะครับเราเราถามตัวเองว่าตัวเองเนี่ย professional แล้วหรือยังมืออาชีพแล้วหรือยังในสิ่งที่เราทำคำจำกัดความเรื่องของมืออาชีพเนี่ยนะครับแล้วแต่นะแล้วแต่แล้วแต่ท่านจะท่านจะ ไปกำหนดกฎเกณฑ์ยังไงจริงๆมันมีบางตำราก็ให้ความเป็นมืออาชีพประกอบไปด้วยนี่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 สิบข้อมืออาชีพประกอบไปด้วยสามข้ออะไรเงี้ยผมไม่เอาละนะครับท่านลองพิจารณาดูด้วยตัวเองว่าปัจจุบันนี้สิ่งที่ท่านท่านทำ เป็นเรื่องเอ่อเป็นเป็นมืออาชีพแล้วหรือยังนะครับ ผมพูดง่ายๆนะเวลาผมมองใครที่เขาเป็นมืออาชีพมีอะไรฮะพูดอะไรก็ทำตามนั้น นะครับมีเรื่องเวลามีเรื่องระเบียบนะครับมีเรื่องของความไว้ใจได้เนี่ยมืออาชีพนะครับไว้ใจได้ไหม นะครับตรงเวลาไหมนะครับพูดอะไรทำตามนั้นหรือเปล่านะครับไม่หล่อแหละบอกจะทำก็ทำ นะครับแล้วทำถูกต้องทำไม่ผิดพลาดนะครับแล้วก็ไว้ใจได้เพราะฉะนั้น ผมว่าจะเป็น เก้าสิบห้า ห้า นะครับหรือท่านจะบอกว่าเอ้ยวันนี้ทุกวันฉัน มีความเป็นมืออาชีพแล้วหรือยังนะครับก็ผมว่านะเป็นข้อคิดที่ เล็กๆน้อยๆที่ท่านสามารถที่จะเอาไปประกอบกับ การทำงานในแต่ละวันได้วันนี้ทำเสร็จปุ๊บเช็ค สิ่งที่เพิ่งทำเสร็จไปเนี่ยดูมีความเป็นมืออาชีพหรือไม่นะครับผมจะเตือนตัวเองอยู่ตลอดเวลาเวลาไปตรงไหนก็ตามแล้วรู้สึกว่าตัวเองท้อหรือว่าตัวเองล้าเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่านี่อาชีพผมนะครับผมต้องมีความเป็นมืออาชีพไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรมากมายขนาดไหนก็ตามลุยลุยมันเป็นด้วยให้ความเป็นมืออาชีพนะครับนี่ผมพยายามเติมพลังมากเลยนะครับวันนี้ อีกแบบนึงนะครับง่ายมากเลยก็คือ ทำให้ดีกว่านี้อีกนิดได้ไหมนะครับผมไม่รู้จะพูดยังไงนะครับบางคนก็บอก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คล้ายๆกับ เก้าสิบห้า ห้า นะแต่เขาจะบอกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดีขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดีขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดีขึ้นวันนี้สิ่งที่เราทำถ้าเกิดจะทำให้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดีขึ้นจากสิ่งที่เราคิดว่าเราจะทำเนี่ยนะครับมันคืออะไรบ้างนะครับก็ คล้ายๆกับสิ่งที่เราอาจจะบอกว่าเปรียบเทียบกับตัวเองว่าสิ่งที่เราทำอยู่ตอนนี้เป็นยังไงแล้วก็ ดูตรงนั้นแหละแล้วก็ทำให้ดีขึ้นทำให้ดีขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นหลักการแบบไหนก็ตามนะครับผมคิดว่ามีประโยชน์มากเลยนะครับถ้าท่านตั้งใจที่จะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นนะ หลักการพวกนี้จะไม่มีอะไรเลยจะเป็นเรื่องไร้สาระมากนะครับถ้าสิ่งที่อยู่ในหัวท่านหรือว่าสิ่งที่ท่านคิดอยู่ท่านไม่ได้มองหาว่าเฮ้ยก็ก็ดีอยู่แล้วอะนะครับแล้วแล้วจะต้องทำอะไรให้มันดีขึ้นนะครับซึ่งถ้าท่านคิดอย่างนั้นท่านคงไม่มานั่งฟังผมอยู่ในตอนนี้นะครับแต่ก็นั่นแหละนะครับมันจะมีผลมากน้อยแค่ไหนมันขึ้นอยู่กับว่าท่านอยากจะพัฒนาตัวท่านมากน้อยแค่ไหน อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า สิ่งที่พูดกันอยู่เนี่ยส่วนใหญ่นะครับผมมักจะมุ่งประเด็นไปที่เรื่องงาน นะครับมักจะมุ่งประเด็นไปที่เรื่องงานเพราะชัดเจนสุดเรื่องงาน เก้าสิบห้า ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเรื่องงานเป็นมืออาชีพ นะครับเรื่องงานทำให้ดีขึ้นกว่าเมื่อวาน ชัดเจนมากเลยนะครับ แต่กำลังจะบอกว่าหลักการนี้ใช้ได้กับทุกส่วนของชีวิตนะครับเรื่องความสัมพันธ์ เก้าสิบห้า ห้า ท่านทำได้ วันนี้ คุยกับภรรยาแล้วดีที่สุดแล้วคิดไปคิดมาจริงๆคุยให้ดีกว่านี้ก็ได้นะครับจะได้ไม่ทะเลาะกันนะครับคุยกับแฟนแล้วนะครับแล้วก็เนี่ยฉันว่าคุยดีที่สุดแล้วทั้งๆที่รู้นะฮะถ้าใช้คำพูดที่ดีกว่านี้อีกนิดนึงปัญหาจะไม่เกิด นะครับใช้กับความสัมพันธ์ได้นะครับ เก้าสิบห้า นะครับมืออาชีพผมเป็นสามี เขาเรียกอะไรเป็นสามีมืออาชีพนะครับความเป็นเป็นสามีมืออาชีพต้องทำอะไรบ้างสามีอาชีพอะนะครับเป็นภรรยามืออาชีพเป็นภรรยามืออาชีพต้องทำอะไรบ้างถ้าลองคิดดูไว้ใจได้ นะครับรู้ว่าตัวเองต้องทำอะไร นะครับไม่ไปทำนอกเหนือจากสิ่งที่ตัวเองต้องทำนะครับนั่นคือความเป็นมืออาชีพหรือง่ายๆวันนี้ฉันจะเป็นสามีที่ดีขึ้นกว่าเมื่อวานอีกนิดหนึ่งเป็นลูกที่ดีกว่าเมื่อวานขึ้นอีกนิดหนึ่งอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใช้ได้หมดนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นใช่ไหมจะเป็นเรื่องอาชีพจะเป็นเรื่องเงินท่านก็ได้ นะครับใช้ได้หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นจะเป็นเรื่องเรื่องอาชีพเรื่องเงินเรื่องความสัมพันธ์นะครับทุกเรื่องในชีวิตท่านสามารถใช้หลักการ เก้าสิบห้า ห้าเปอร์เซ็นต์ จะเป็นหลักการมืออาชีพจะเป็นเรื่องของการทำให้ดีกว่านี้เปรียบเทียบตัวเองกับเมื่อวานใช้ได้หมดเลยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้น สำคัญที่สุดเลยนะครับก็คือท่านอยากจะเปลี่ยนตัวเองหรือไม่นะครับอย่าแค่คิดว่าเปลี่ยนนะครับไหนมีใครยกมือกับผมไหมว่าเมื่อตอนต้นปีเนี่ยนะครับอยากจะลดน้ำหนักสามกิโลนะครับตอนนี้ก็เดือนอะไรแล้วก็ไม่รู้นะครับสรุปแล้วลดไปกี่กิโลแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมันแค่คิดไม่ได้ครับคิดแล้วมันต้องอยากด้วยนะครับแล้วอยากพออยากปุ๊บ วิธีการมีหมดเลยนะครับปัญหาคือแค่คิดแล้วก็อยากไม่ได้เนาะคิดแล้วก็อยากแหละแต่ไม่ลงมือทำนะครับแต่ถ้าคิดแล้วอยากและตัดสินใจที่ลงมือทำนะครับกระบวนการมีเยอะแยะหมดเลยครับที่จะช่วยทำให้ท่านประสบความสำเร็จได้นะครับเคยคิดว่าอยากจะเอ่อเเคยคิดว่าอยากจะให้ดีแล้วมันผ่านไปแล้วมันนานมากแล้วไม่เป็นไรครับคิดวันนี้ทำวันนี้ลงมือทำวันนี้ทำเลยครับแล้วท่านประสบความสำเร็จแน่นอนครับ